ก็ขอบคุณ
พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีในการเปิดตัวของซีรีส์นะครับ Seven Days Before Valentine ครับในนามของบริษัทบันไดบาร์นะครับผมก็ถือเป็นบริษัทน้องใหม่ แต่ว่าก็ได้ทั้ง ครูต้นแล้วก็ครูตู่นะครับมาร่วมงานตัวซีรีส์เรื่องนี้ครับก็จะเป็นซีรีส์เรื่องของตัวเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ผิดหวังเรื่องความรัก ผิดหวังเรื่องการงาน แล้วก็จะมีเรื่องของยมทูตเข้ามาเกี่ยวข้อง จะเป็นซีรีส์แนวดราม่าโรแมนติก แล้วก็แปลกใหม่ ที่คิดว่าน่าจะทำให้ทุกคนได้ชื่นชอบ คิดว่าน่าจะออกอากาศได้ประมาณกลางๆเดือนพฤศจิกาของปีนี้นะครับผมภายใต้ของช่องวันนะครับที่เราได้คุยแล้วก็ได้รับชมในปีนี้แน่ๆนะครับผมครับ
ค่ะในเรื่องของแนวทางการดำเนินเรื่องเราจะมีความเข้มข้นยังไงบ้างคะ
เอ่อตอนนี้เดี๋ยวให้ทางครูตู่เป็นคนแนะนำเรื่องของตัวแนวทางดีกว่าครับ
ครับก็แน่นอนนะครับ การดำเนินเรื่องนี้ก็จะเข้มข้นมากในเรื่องของการแสดงแล้วเราก็เน้นมากนะครับว่าคุณภาพของการแสดงต้อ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 งดีนะครับตอนนี้นักแสดงก็ทำการเวิร์กช็อปกันอย่างเข้มข้นนะครับส่วนในการดำเนินเรื่องเนี่ยก็จะต้องถึงพร้อม ทั้งองค์ประกอบศิลป์ในทุกๆทุกด้านนะครับเราได้สุดยอดฝีมือของประเทศมานะครับไม่ว่าจะเป็น ช่างภาพนะครับแล้วก็ผู้ที่ดูในเรื่ององค์ประกอบศิลป์ฝ่ายเสื้อผ้านะครับแต่ละคนนี่ก็คือมีผลงานผ่านมา ในระดับที่เชื่อถือได้ทั้งนั้นนะครับส่วน เนื้อเรื่องนะครับก็นอกจากความสนุกสนานบันเทิงที่แฟนๆนะฮะรวมทั้งแฟนคลับของนักแสดงรุ่นใหม่เหล่านี้เนี่ยทั้งสิบคนนะครับจะได้ติดตามชมแล้วเนี่ยเรายัง เสนอแนวคิดนะครับทั้งในเรื่องของโอกาสนะครับว่า ตัวละครเอกเนี่ยมีโอกาสเจ็ดวันก่อนวาเลนไทน์นะครับในการที่จะลบใครให้หายไปเพื่อให้คนรักกลับคืนมาเราก็อยากจะตั้งคำถามนะครับว่า อ่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยโอกาสเดียวเนี่ยเราก็ควรจะทำให้ดีที่สุดหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออำนาจนะฮะเราพูดเรื่องของอำนาจว่าอำนาจที่เราจะลบใครสักคนให้หายไปหรือหลายคนก็ตามเนี่ยเราอาจจะมีอำนาจนั้นแต่เรามีอำนาจที่จะทำให้ใครกลับมารักเราได้จริงหรือเปล่านะครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะในเรื่องของการเวิร์กช็อปได้มีเข้าร่วมการเวิร์กช็อปอะไรบ้างไหมคะ
ครับ
เอ่อเวิร์กช็อปเนี่ยสำคัญนะครับทีนี้คำว่าเวิร์กช็อปเนี่ยสำหรับเราคือไม่ใช่ให้นักแสดงมาซ้อมบทหรือว่าอ่านบทนะครับแต่ว่าเราจะต้องปูพื้นฐานของการแสดงที่ถูกต้องซึ่ง approach ทางด้านการแสดงเนี่ยเราก็ใช้หลายแนวทางที่เป็นสากลนะครับเอ่อตามที่อ่าทฤษฎีของการละครนะครับรวมทั้งวิธีที่ใช้อ่าในวงการภาพยนตร์ต่างประเทศด้วยนะครับ ทั้งนี้ที่สำคัญเนี่ยจุดมุ่งหมายของพวกเราคือไม่ได้ต้องการให้นักแสดงแสดงได้ดีเฉพาะในเรื่องของเราเท่านั้นแต่เรามีความเรามีจุดมุ่งหมายที่อยากจะสร้างศิลปินรุ่นใหม่ที่จะเป็นนักแสดงที่ดีสามารถนำเอาความรู้ที่เขาได้จากตรงนี้ไปต่อยอดแล้วก็เป็นทรัพย์สมบัติที่จะติดตัวเขาแล้วก็เป็นเป็นวัตถุดิบที่ดีของวงการบันเทิงต่อไปครับ
อ่ะหลังจากนี้จะมีการเปิดกล้องอะไรยังไงเมื่อไหร่
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดกล้องกันวันที่คิวแรกนี่คือ สามสิบเอ็ด มีนานี้แล้วนะครับ ก็จะเริ่มเปิดกล้องแล้ว แล้วก็จะดำเนินการถ่ายกันไปประมาณอีก สาม เดือนหลังจากนี้ครับ แล้วก็จะได้ชมปลายปีแน่นอนครับ ครับ
อ่ะงั้นฝากฝากละกันฝากฝากปิดท้าย
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอฝากนิดนะครับ คือนอกจากเรื่องของเนื้อเรื่องนะครับ ที่จะเป็นเรื่องของโรแมนติกดราม่าแล้วก็แปลกใหม่แล้วนะครับ ในมุมมองของภาพทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เคยเห็นผลงานทางคุณต้นตามกับครูตู่มาแล้วนะครับหนึ่งซีรีส์เรื่องนี้จะต้องภาพสวยนะครับ แล้วก็จะได้เรื่องราวผ่านเรื่องของการท่องเที่ยว หรืออะไรต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่อาหารสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ จะเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่จะได้เห็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็มุมมองของการทำงานของวัฒนธรรมจริงๆนะครับผมครับผมฝากทุกคนติดตามของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ช่องของช่องไหนคะ
ออกช่องวันนะครับผมคิดว่าถ้าไม่ผิดแผนนะครับ วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ
มาแล้วช่องวัน <laughs> ช่องวัน
วันนี้วันนี้เรามีช่องวัน
ช่องวันมาด้วย
มา
<laughs> คุณตุ๊กตา
นะครับ
ไม่ผิด
มาด้วยครับ
ผม
แผน
ก็
ครับ
ก็
ก็คงใช่
รับรับชมปลายปีนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องบอกต้องบอกเลยว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันเป็นการรวมตัวของทีมงานคุณภาพ ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับบันไดบาร์แล้วก็ซินเซียแบงคอกนะคะ ที่ผลิตผลงานชิ้นนี้ ซีรีส์ไทยจะไปไกลได้แค่ไหนต้องฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็จะอยู่ที่การสนับสนุนของทุกคนก็ฝากผลงานนะคะ Seven Days Before Valentine Valentine ของทุกคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทางช่องวันนะคะ สามสิบเอ็ด ปลายปีนี้แน่นอนค่ะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ